ตีเลย
พันหนึ่งนอนอ เอาผมก็อ๋อผมต้องยิงสีแดง
เอาง่ายเลยทีนี้ มันยิงแดงเลยไอ้เหี้ย
สแปมยิงสแปมยิงทุกทิศทาง อ๋อมันต้องยิงคู่ไม่ใช่นี่ไม่ใช่กันแต่เราต้องยิง โอ้โห โอ้โห
เออ หนึ่งฮิวฮิวก่อนฮิวก่อนฮิวก่อน จริงม่อนม่อนตีไหวแล้วพี่พี่ฮิวเพราะว่าพี่กดอันนี้ยากมากเลย
ใช่
หนึ่งสองสามเออ เจ็ดร้อยเอง
มองยากอ่ะ ไอ้ยี่มองอย่างยากเลย โอ้ยเอาหลบยังไงอะหลบไงอะ โอ้โหเอ้ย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  จะตายแล้วพี่ฮิวให้หน่อย โอ้โหกูเกลียดตรงนี้ โอ้ ยากชิบหายเลย โอ้โห โอ้โหไม่มองไม่ทันมองไม่ทันเลย
โอเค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 
อ๋อโอเคโอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว อ๋อไอ้สีเหลืองสีเหลืองวิ่งกลับหลัง
เอ้ยสีเหลืองสีเหลืองกลับด้านสีเหลืองกลับด้านแต่เรายิงก่อนได้
อ๋ออ๋ออ๋อสีเหลืองเรายิงก่อนให้มันกลับด้านแล้วเราก็หันกลับไปยิง โอ้โห ไอ้เหี้ย หนุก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 
เอ้ยจะไปไหนอะ
เฮ้ย ไอ้งงกูงง
โอ้ยจะตายกูสโนสโนสโนมันมันตีมันตีมันตี
ฟโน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 
สโนสโนสโน
เออ พระเจ้าเออ เออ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 เอ้ย มันดึงกันอ่ะแม่งโค้งยิบหายเลย เออกดเร็วกูชิบหายเหอะ
เฮ้ยอืม
โอ้ย
น้องตีไปน้องตีไป
เคเคเค
อ้าว ครึ่งหนึ่งแล้วครึ่งหนึ่งแล้วมั้ง เฮ้ย
พลังทีมเวิร์กพลังทีมเวิร์ก
ต้องยิงดักต้องต้องกดยิงดักอะถ้ามันจะหมุนทิศทางอะ
ใช่ไงต้องต้องกดยิงดัก
เออพันสาม
โอ้ย
เออนั่นแหละ เออเดี๋ยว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  โอ้โห รอด น้องน้องตีน้องตีสิพี่ฮิวกัน
เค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  โอ้โหของเสีย เสียเลือดเยอะชิบหายเลย เฮ้ยเราไม่ชนะเนี่ยเราไม่ชนะเนี่ยเราแพ้เนี่ย
ค่อยๆค่อยๆแล้วเราเราเรา นึงนึงเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ช่วยเดี๋ยวพี่ช่วยพี่ช่วยช่วย เฮ้ยไม่ไม่โดนเลยไม่โดนรอบนี้ไม่โดนเลย แต่แต่ตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยเราเกลียดเนี่ยเราเกลียดตรงนี้สุดละกระตุกเลยพี่กระตุกเลยเนี่ย
ชิบหายแล้วตรงนี้มาละ เอ้ยผมจะตายผมจะตายอย่าดึงกันอย่าดึงกูดิอย่าดึงกูดิอย่าดึงกูจะตาย
แล้วมัน พี่พยายามวนเป็นวงกลมอยู่
เลือดติดลบเลยโอ้ ย โอ้โหโอ้โหโอ้
เฮ้ย ไม่เหลืออะไรแล้ว
ของยังไม่เหลือละ มาพี่เล่นคนเดียวแล้วพี่ทีมอาจจะง่ายหน่อยมั้ง เราลองขอเมอร์ซี่ได้ปะ ลองขอชีวิตเนี้ย โอ้เล่นใหม่
เฮ้ยแต่เรามาไกลอะม่อนเราเริ่มเราเริ่มเป็นละม่อนเราเริ่มเป็นละ
เออ โอเค โอ้
เฮ้ย
เปิดมาสวยอยู่ เปิดสวยอยู่เปิดสวยอยู่ มันรู้สึกว่าอันใดมันแอบหิวตัวเองเลยวะ
คิดไปเอง
อันเนี้ยเธอมาละอ้าว เกิดอะไรขึ้นวะ
ลงล่างมามา
หรือว่าแบบตอนตอนในเนี้ยเราเราตรงหัวใจต้องให้ใครสักคนหนึ่งอะคุมอะ
กดไปเดินไปพร้อมกันเลยประมาณนั้น
เออ
อันนี้มอนเติมเลือดไหมมอนเออมอนมอนมอนตีมอนตีมอนตีไปเดี๋ยวพี่เติมเลือดให้
นี่เล่น Minecraft มันอยู่ปะฮัลโหล
ไม่
เอาเล่นเหี่ยว ดูไรอะ
undertale
อะไอเดลต้าไลท์มันเล่นมันเล่นออนไลน์ได้ด้วยเหรอ
ดูไร เล่นได้เนี่ยมาดูดิดูไลฟ์ดิ
เล่นได้
กูเพิ่งรู้ไอ้เหี้ยกูนึกว่ามันเป็นภาคไอ้นี่ มึงไม่ได้ไลฟ์
อ้าวฉันไม่ได้ไลฟ์เหรอฉันไลฟ์ทั้งจอไม่ใช่เหรอ
พี่นุ้ย
เล่นยังไงวะเล่นหลายคนคืออ๋ออย่างเงี้ยเหรอ เป็นผัดกันโจมตีอะเหรอ
ไม่พร้อมกันเลย
อ๋ออยู่อย่างนี้แล้วยิงอย่างนี้เหรอ
โอ้
แต่ยากเลยนะมา นิดนึง
ยากยิ่งหายเลยด้วย
อ่ะพี่ฮิว มันตี
ซินนามอนบันนี่
เออ เฮ้ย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 เอาข้างบนก่อนข้างบนก่อน พี่ตีต่อ เออ
ไอ้ควาย
ผมไม่ถึงครึ่ง
เฮ้ย โอเคโอเคไม่โดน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 
อ๋อ โอ้ถึงถึงเวลาแล้วพี่จุดที่เราเกลียดที่สุด
อ่าฮะ เอามันขยับดินี่โนมันจะเล่นสองตัวไปเลย
โอ้ย
อ่ะอ่ะไปแล้วบอล
มอนตายหาอะไรฮะ
โอ้โห
แต่ทีมเหลือเฮียอะไรอะเหลือเลือดเท่าขี้มดเอาไอ้เฮียเด้งขึ้นมา
ชุบละชุบละชุบละ
เด้
มันขยับมาไม่ไม่ก็พี่ขยับอ่ะ เอาไม่นะ ยากนะเนี่ย
มอนตายหาอะไรฮะ ตายยังยังไม่ตายนี่เลือดเหลือนิดนึง
เหลือเก้า
โอ้
ไม่นะเอามอนตายก่อนตลอดเลยวะ
โอ้โหไม่มีสมาธิอะตอนเนี้ย
เขาเรียกว่าสกิลจู จูจูจู
อันนี้ยิงสู้เราสู้ไปด้วยกันก่อนมอน เอ้ยไม่นะมอนตายกัน
ฟันไม่โดนเรียบร้อย
เฮ้ย
อรุณสวัสดิ์
มันฮิวตัวเองเรื่อยๆนี่หว่า
ไอ้นี่ไอ้ชุดที่เราไปได้มาไอ้กระดองเต่าอะ
ทิมมี่ชุดของทิมมี่ใช่ไหม
ไม่กระดองเต่าอะ อย่าเพิ่งกดนะอย่าเพิ่งกด
มอนมอนเริ่มคนแรกมอน
รู้ ไอ้กระดองเต่าอะถ้าไอ้นี่ มันจะให้ชีวิตเราเมื่อผ่านไปสองแล้วสองตา
ไอ้เหี้ยอะไรวะ
นายนั่นแหละทำอะไรคริส
บอกแล้วไง ที่เขียนในจดหมาย
จดหมายนายแม่งตอแหล
ซึ้งออกจะตายห่า
ซึ้งพ่อมึงเนี่ย
พีเมเกอร์วะ
เออ
มันเขียนอะไรจดหมายวะ
มันขึ้นมามันดูมันมันขึ้นมาในช็อตเฟซบุ๊กกูอะ
เคยเห็นอยู่
พี่ทีมกับพี่ทีม
โคตรพากโคตรเถื่อนอ่ะกูเพิ่งเคยดูเนี่ย
แล้วนึง
พี่ทีมฮิวพี่ทีมฮิวหน่อยพี่ทีมฮิวหน่อย
ถึงพ่อมึงดิ
ซึ้งจะตายห่าซึ้ง
<laughs> ไอ้เหี้ย
มาม่อนพร้อมไหม
หมอหมอหมอแม่งนั่ง
หมอมึงหน้าหี
โอ้ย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 
โอ้หมออันนี้ไม่ต้องจดก็ได้ไหมล่ะที่อังกฤษหน้าหีก็ไม่เรียกพืช
เจ็ดแม่แม่จะ
หวัดด
พอกันไหมี
โบกมือให้มัน
พอกันไหมเป็นเรื่องโรบอกกันไหม
อีกสักตาหนึ่งอีกสักตาหนึ่งไม่ยอมไม่ยอม
ภาษาเดียวกันแท้ๆชูสองนิ้วที่อังกฤษจะแปลว่าพ่อมึงตายเลย
เรื่องกิน
โอ้ยไม่
โคตรเบาเลย
ใช่ เอ้า ไหนวะเออแบบเดิมแบบเดิมแบบเดิมใช่เป็นแบบเดิม อ้าว
โอ้
จะผ่านอยู่แล้วมันจะผ่านอยู่แล้ว
อ่ะ เย็ดมากเอ้ย
เย้ ไม่ใช่อย่าเพิ่งอยู่อย่าเพิ่งอยู่อย่าเพิ่งอยู่
กินไหม
ต่อต่อต่อเติมมอนตีต่อมอนมันต้องต้องโซโล่ให้ได้ มันก็ตายแล้วมันก็ตายแล้ว อีกทีเดียวอีกทีเดียวมันอีกทีเดียว
มันดึงกัน ตีกูตี เต็มเต็ม ไอ้เหี้ยนี่ละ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  ไอ้เหี้ยกู
ไอ้เหี้ย อ้าว
โอ้โห ตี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 ไม่งั้นมันก็ไม่โปรเกรสพี่
แต่พี่ไม่ค่อยชอบมันโอ้ยกระตุกอ้าวกระตุกอะไรตอนนั้น
ไปหาของกันดีกว่า โอ้ กูท้อกูท้อ
น้องจะตีต่อหรือฮิว
อ่าผม ตีต่อ ต้องรอดกูต้องรอด เฮ้ยอย่าดึงกันดิ
เฮ้ยโทษทีพี่พี่กระตุก
ตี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 ไม่เหลืออะไรกินแล้ว โอ้ย
เอาไป
โอ้ยกว่าจะผ่าน ไม่พอ
นี่พลังฉันไม่พอกัน พลังก็กู
พอแล้ว
พลังก็กูจะพอละ พลังพวกฉันจะพอพอพอกันเลยที่
เออ พอ เนี่ยพอเลยเนี่ยพอเลยเนี่ย เนี่ยพอเลยเนี่ยโอ้โห
เรื่องสิบเออ เออปกติเขาคนไม่ว่าอะไรกันเนี่ยโซนใดอ่ะ
สิบสองสิบสามอะสิบสองสิบสามอะไม่สิบสามก็สิบสี่อะประมาณเนี้ย
สิบ อะไรว่าเราอุตส่าห์ไปฟาร์มพ่อสีเขียนมาด้วยนะเนี่ย
โอ้ โห
เออ เราฟาร์มพ็อกกิตเยอะเกินเหรอตั้งตั้งแต่จุดรูนอ่ะเกี่ยววะ
น่าจะ น่าจะใช่ อาจจะแล้วก็เราตีไอตอนแรกที่เราเจอกับตอนที่เราได้สู้กับฟอกกิจครั้งแรกแบบ ตอน ไอที่
เราไม่ได้ด้วยใช่ไหมเออ
ไอ ไม่ได้ใช่ไม่ได้ ถ้าพวกนายคิดสองคนคิดว่าฉันจะ
อืม
ยอมแพ้กับความหวังพวกแกผิด เพราะฉัน มีเพื่อนของฉันอยู่ข้างหลัง อัลฟี่บอกฉัน ว่า เธอเธอเขาจะดูเธอจะดูนางจะดูฉันไฟสู้กับพวกเธอ และถ้ามีอะไรบางอย่างเกิดขึ้น เธอจะประกาศบอกทุกคน ตอนนี้ นางเรียกแอฟกอร์และบอกเขา ที่จะ อ่าดูดซับพลังงานวิญญาณ และพลังงานนั่น โลกนี้จะใช้ชีวิตด้วย โอ้แหลกเลย กูสิบสองเลย
ครึ่งก็สิบสองอ่า อ่า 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 ไป save ไหมเดี๋ยวข้างหน้ามีจุด save
ข้างหน้ามีข้างหน้ามีข้างหน้ามีจำได้ข้างหน้ามี
โดนแดดเผาตายไม่เอานะ
เดี๋ยวเผาตาย
ตึ้ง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 มาต่อ
ไป หาเอสกอร์ป่ะ โอ้ขอบข้างขอบข้างๆแม่งมืดหมดเลยเนี่ย
Welcome แล้วตัวทีนี่คืออะไรวะ
Welcome
ฮะ Welcome แล้วทีนี่
อ๋อมันเป็นป้ายมันเป็นมันเป็นป้าย แอล จี บี ที่มันจะที่มันจะแบบ
อ๋อมันดับโอเคเออเออใช่ใช่
เออ เออมันดับมันดับ
เออว่ะ รู้แล้วเราพลาดอะไรไปเราพลาดจุดแก๊สเซอร์ไป
อืม
โอเค เอาให้ชัวร์
โอเค
มันจะไม่มีเสียงเพลง
ไม่มีแล้วเนี่ย It's show time
อือฮึ เพลงเนี้ยแบบยังดุเดือดอะแต่ดันไม่ได้เอามาใช้จริง
ลองเช็คดิลองเช็คดิมันจะมีไฟให้เราไหม
<laughs>
ไม่บอกว่ามีอ่ะ เนาะเออโอเค ไปงั้นก็ข้ามไปเลย
เก้าแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน
เออ ไม่จะจอยกลุ่ม เอฟ ซี อะสิ ตูม
สิบเก้า
สิบเก้าเอ้าสิบเก้า
บอกแล้วสิบเก้า save ก่อนไป เดี๋ยวจะลงลิฟต์
ข้างหน้าข้างหน้ามีเฟซเลยไม่ใช่เหรอ
ข้างล่างมี save แต่มี sand เลยนะ แล้วต้องเจอฟาวี่อีกเยอะแยะมากมาย
ทำไม ฆ่าทิ้งไม่ได้เหรอ
มันคาได้จ้วงไปแล้ว
อืม เอาพี่กลัวปะ
อืม
เพราะพี่มันกลัวปะ
ใช่มันกลัว
พร้อมยัง
เอาเลยเหรองั้นก็นึง ขอ
โอเค
ตื่นขึ้นมาจากฝันอันเดิม ไม่มีใครคนไหนเข้ามาเพิ่มเติม คอยทำลายเราวิญญาณบ้าบินล้างโลกสิ้นและมลทิน ความมุ่งมั่นหรือการทำลาย ความกรุณาหรือการล้างมันลายทางเลือกมากมายพอถึงปลายทางบากของจะจะตัดสิน ถึงแม้โลกใบนี้จะสลายหายไป ถูกทำลายมันลาย ความสุขทุกกลายเป็นฝุ่นไอ นี่เป็นคำเตือนคำสุดท้าย